สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง 9 วันนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วก็พยากรณ์ไว้ถึงวันที่ 28 มีนาคมนะครับคลิปนี้ก็ต่ออีก 9 วันนะครับกับการพยากรณ์ดวงนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ อะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของธุรกิจของท่านนะครับว่าจะได้รับคำตอบ ไปในทิศทางใดในเรื่องของการงานธุรกิจที่จะส่งผลในเรื่องของ รายได้รายรับผลประโยชน์ต่อไปนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับเดอะซันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นให้กับชาวราศีกรกฎในช่วง 9 วันนี้นะครับความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่จะเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงของการพัฒนาในเรื่องของการงานธุรกิจที่ไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สู่ความสดใสนะครับก็เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีกรกฎในช่วง 9 วันนี้นะครับที่การงานธุรกิจจะนำไปสู่ความสดใสความรุ่งเรืองนะครับ9ดาบนะครับก็ไปครับ9ไม้เท้านะครับไม่ใช่9ดาบ9ไม้เท้านะครับ ก็ อะไรที่เป็นปัญหาก็สามารถยืนหยัดในการที่จะฝ่าฟันต่อไปได้ด้วยความบากบั่นไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดนะครับก็จะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับแม้จะมีเข้ามาก็ตามเป็นปัญหาที่เจออยู่บ่อยๆนะครับก็เป็นสิ่งที่รู้ประสบการณ์แล้วนะครับในการที่จะแก้ไขให้สู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีเพราะรู้แนวทางในทิศทางที่ดีที่เข้ามานะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับก็ทุ่มเทนะครับขยันมากยิ่งขึ้นทุ่มเทใส่ใจมากยิ่งขึ้นสร้างคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นพัฒนาในเรื่องสายอาชีพในเรื่องของการงานนั้นที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับที่จะส่งผลในการดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับอะไรที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับเป็นที่ พบของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ได้รับการสนับสนุนหรือการให้บริการใดๆที่ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดอย่างเอาจริงเอาจังในทิศทางที่ดีก็ส่งผลในทิศทางที่เรียกว่ากระจายข่าวออกไปในทิศทางที่ดีเมื่อเราบริการดีนะครับมีคุณภาพที่ดีก็ส่งเสริมให้มีการ เติบโตในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ พุ่งเป้าสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วอัศวินถือ ดาบนะครับมีเป้าหมายชัดเจนในการที่สร้างให้เกิดความสำเร็จนะครับก็ทุ่มเทด้วยความใส่ใจอาจจะมีบ้างในเรื่องของการหุนหันพลันแล่นงานนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องสร้างพลังดีๆให้เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับอะไรที่สร้างความหงุดหงิดขึ้น ก็ให้ ระงับอารมณ์ให้อยู่ในสภาพปกตินะครับเพราะว่าการที่เรามีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะพุ่งไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนั้นก็ย่อมมี ทุกๆคนนะครับแต่ว่าการที่เราไปอุดหงิดงุนงันพลันเล่นอะไรเกิดขึ้นก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับก็อาจจะไปส่งผลเสียได้เช่นกันเพราะฉะนั้นให้มีความเข้าใจในทิศทางที่สดชื่นเบิกบานนะครับแล้วก็ป้ายแบบต่อมานะครับการออกจากสถานการณ์อะไรที่ไม่เติมเต็มนะครับ8ถ้วยนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Tower สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นรวดเร็ว นะครับอะไรที่เข้ามาแบบฉับพลันทันด่วนก็เรียกว่าพลิกสถานการณ์หน้ามือเป็นหลังมือนะครับหรือหลังมือเป็นหน้ามือจากสิ่งที่ ไม่ดีก็เปลี่ยนไปสู่ของความเติบโตนั่นเองนะครับเพราะบางทีอะไรที่มีการ ทำให้เสียเวลาอยู่นะครับแล้วก็ไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มสถานการณ์นั้นก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อออกจากสถานการณ์เหล่านั้นที่จะไปสู่ของทิศทางของความรุ่งเรืองอย่าง รวดเร็วอย่างฉับไวนะครับและก็สู่ความมั่นคงความเป็นสี่เหรียญนะครับที่สู่ความสำเร็จ ความเป็นเสถียรในทิศทางที่จะดึงดูดรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทาง ที่ดีนะครับอะไรที่ไม่ตอบโจทย์บางทีเสียเวลาจมอยู่กับสถานการณ์อะไรการงานอะไรที่ยิ่งทำก็ยิ่งไม่เกิดผลประโยชน์นะครับยิ่งเสียเวลาสถานการณ์นั้นก็จะได้รับการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ไปสู่ของทิศทางของความมั่นคง นะครับเดี๋ยวใครที่ ช่วงนี้การที่จะลงทุนอะไรบางทีนั้นก็จะอยู่ในช่วงของการคิดพิจารณาอย่างใกล้ครวนอย่างรอบคอบนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทางด้านการเงิน นะครับ และก็ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับหนึ่งไม้เท้า ออกจากการอะไรที่ไม่เติมเต็มแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับแล้วก็ The Magician นะครับก็ไพ่ใบ ที่ 9 นะครับกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นั่นเองนะครับ เพราะว่าไพ่แปดถ้วยก็คือการออกจากอาการอะไรที่มันย่ำแย่หรืออะไรที่มันเสียเวลาที่ไม่ตอบผลประโยชน์ไม่สู่ความเติบโตนั่นเองนะครับแล้วก็ออกจากสถานการณ์นั้นปล่อยวางนะครับกับชิ้นงานเหล่านั้นหรือธุรกิจอะไรก็ตามที่ทำแล้วไม่เกิดผลประโยชน์ไม่ผลกำไรนะครับก็จะมีการออกจากงานนั้นพลิกสถานการณ์ นะครับออกจากสถานการณ์นั้นให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปสู่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองต่อไป นะครับโดยความรู้ด้วยความสามารถของท่านด้วยความเป็นเดอะเมจิเชียนนะครับก็เป็นนักแร่แปรธาตุในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองเป็นผู้อย่างรู้ฟ้าดินนะครับรู้ประสบการณ์รู้สิ่งที่ดีๆแล้วก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นสู่การพัฒนาสู่ความเจริญรุ่งเรืองสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ขึ้นมานะครับก็ถือว่าในทิศทางที่ดีไพ่ใบแรกเดือสันขึ้นมาตั้งไพ่ที่9นะครับเดอะเมจิกเชียนปรุงความรู้ความสามารถของท่านที่จะพัฒนาให้เติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีไม่ว่าโครงการใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะเริ่มต้นก็จะสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนำมาซึ่งความสดใส กับความเติบโตรุ่งเรืองนะครับธุรกิจอะไรที่ทำอยู่ก็มีการ ต่อยอดในทิศทางที่ดีใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดมากขึ้นนะครับก็ทำให้ มีการพัฒนาอะไรที่ทำให้เสียเวลาก็จะออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็พลิกผันให้ไปสู่ของการพัฒนาไปในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับ ก็ความสำเร็จเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีกรกฎนะครับ การเงินใบแรกขึ้นมานะครับความมั่นคงทางการเงินนะครับมีเงินใช้จ่ายดูแลครอบครัวด้วยความสุขมั่นคงในทิศทางที่ดีสีไม้เท้านะครับความเป็นเสถียรทางการเงินนะครับมั่นคงหนักแน่นทางการเงินนะครับอะไรที่เป็นสภาวะทำให้รู้สึกบาดเจ็บทางการเงินนั้นก็จะจบลงนะครับ10 ดาบนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของอะไรที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เกิด สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการที่ไปเจอกับเหยื่อล่อปลาอะไรที่เข้ามานะครับก็ระมัดระวังนะครับ ที่ชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังในช่วง9วันนี้นะครับใช้ความสุขุมรอบคอบใช้ความเยือกเย็นใช้การดุลยพินิจพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างระมัดระวังนะครับราชินีถือดาบนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยทางการเงินในทิศทาง ที่ดีนะครับแล้วก็ป้ายใบที่5ใบสุดท้ายในเรื่องของการเงินนะครับ ก็เหมือน เรื่องการงานนะครับ8ถ้วยนะครับการออกจากสถานการณ์ที่ไม่เติมเต็มอะไรที่ทำให้ไม่ตอบสนองในความ ต้องการหรือเกิดผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีก็จะออกจากสถานการณ์นั้นนะครับออกไปสู่ของทิศทางที่รุ่งเรืองยิ่งขึ้นกับหน้าที่การงานแล้วก็การเงินก็เช่นกันนะครับออกจากสถานการณ์การเงินที่ไม่ดึงดูดอะไรเข้ามานะครับก็ออกจากสถานการณ์นั้นแล้วก็ไปจับฉวยงานหรือกิจกรรมอะไรที่สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นแล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับแล้วก็มาสู่ความเป็นเสถียรความมั่นคงในทิศทาง ที่ดีนะครับ สถานการณ์ในช่วง9วันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามาที่อาจจะส่งผลให้เกิดบาดเจ็บได้ในทิศทางที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับที่ชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังนะครับอะไรเข้ามาสร้างความ พัวพันให้เกิดขึ้นในการสุ่มเสี่ยงในการเสียเงินจ่ายเงินออกไปกับก้อนโตๆก็ให้ระมัดระวังนะครับที่จะ ราศีกรกฎต้องระมัดระวังนะครับไม่ควรเจรจายืดเยื้อนะครับถ้าพิจารณาแล้วว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเสียเงินเสียผลประโยชน์ก็ให้รีบตัดจบในทิศทางที่ดีนะครับท่านมีศักยภาพในทิศทางที่ดีถือดาบอยู่นะครับก็สามารถตัดจบลงได้เพื่อป้องกันทางการเงินของท่านนะครับที่อาจจะมีใครเข้ามาชักชวนนะครับให้ท่านไปสุ่มเสี่ยงในการที่จะลงผลประโยชน์อะไรสร้างธุรกิจอะไรเกิดขึ้นและก็บางทีก็เป็นเพียงแค่วาดหวังเพียง ในนามประธรรมเท่านั้นในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรที่ไม่อาจจะคว้าโอกาสได้นะครับจึงเป็นสิ่งที่เข้ามาด้วยเหยื่อนะครับซึ่งเหยื่อที่มาล่อก็อาจจะเป็นเสี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของเรานั่นเองนะครับที่จะนำมาล่อให้เราเห็นว่าเกิดผลประโยชน์และก็ไม่สามารถคว้าได้จริงๆก็ให้ตัดจบนะครับอย่าพยายามไม่ยืดเยื้อในสถานการณ์ของการเจรจาใดๆในทางการเงินในการที่จะสุ่มเสี่ยงว่าลงทุนแล้วจะทำให้เสียเงินนะครับก็ฉะนั้นก็ให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับอย่างไรก็ตามทิศทางการเงินของท่านก็จะมีความมั่นคง หนักแน่นในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ให้ระมัดระวังกับสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเตือนนะครับ เพราะเงินนั้นก็เกิดความคล่องตัวเข้ามาในทิศทางที่ดีเงินที่ไม่เคยคล่องก็เจอสภาพของการ คล่องตัวนะครับการใช้จ่ายก็ ระมัดระวังยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับความเป็นราชินีถือดาบนะครับก็ควบคุมสภาวะทางการใช้จ่ายให้อยู่ในระบบที่มั่นคงนะครับ แต่ก็ให้ระมัดระวังเพียงแต่อะไรที่เข้ามาสุ่มเสี่ยงนะครับในเรื่องของการถูกชักจูงให้ไปลงทุนอะไรที่ สร้างจินตนาการในผลประโยชน์ให้เห็นเรียกว่ามากมายแต่บางทีเป็นเพียงนามธรรมเท่านั้นไม่สามารถให้เกิดขึ้นได้นะครับในเรื่องของความรักนะครับ Wheel of Fortune นะครับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ยิ่งขึ้นนะครับหรือโชคชะตาหนุนส่งให้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นในความรักความสัมพันธ์ อะไรที่เคยมีปัญหานะครับในความรักความสัมพันธ์ทำให้เสียความรู้สึกนะครับบางทีคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับที่อาจจะมีอะไรที่ทำให้ปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้นมีความกระท่อนกระแท่นนะครับลุกบ้างล้มบ้างอะไรทำให้เกิดความเจ็บปวดต่อจิตใจนะครับก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทาง ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาเกื้อหนุนนะครับโดยพลังความ รู้ความเข้าใจด้วย จิตวิญญาณของท่านนะครับที่จะมีการพัฒนาให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับอะไรที่ควรเป็นในระหว่างความรักความสัมพันธ์ที่เหมาะสมนะครับก็จะได้รับการดูแล ในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับออกจากการของความหนาวเหน็บนะครับ5 เหรียญ คู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบที่อยู่กันก่อนหน้านี้นะครับบางทีใกล้กันก็เหมือนอยู่กันนานเหลือเกินนะครับก็จะออกจากการนั้นนะครับเดินไปสู่ของความสุขสดใส แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับก็คือเดทจบอะไรนะครับที่เป็นปัญหา ต่างความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นหนาวเหน็บเหลือเกินนะครับก็จะตัดจบสถานการณ์เหล่านั้นลงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับก็รู้จักในเรื่องของ นำหลักธรรมะเข้ามาใช้นะครับอะไรที่ถูกต้องที่คู่ควรในความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่สร้างความบาดเจ็บต่อจิตใจให้เกิดขึ้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลง พัฒนาต่อไปในความเติบโตในความรักความสัมพันธ์นะครับไพ่ใต้สำรับก็ส่งผลในเรื่องของความมั่นคงนะครับ Emperor นะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีความหนักแน่นมีความมั่นคงในทิศทาง ที่ดีนะครับ ก็เรียกว่า ส่งผล ในความรักความสัมพันธ์ ที่สู่ความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีของคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์นั้นทำให้เสียความรู้สึกในจิตใจนะครับแล้วก็สร้างความหนาวเหน็บให้เกิดขึ้นก็จะตัดจบลงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับการเริ่มต้นใหม่ๆกับความเข้าใจความรู้สึกที่ดีๆให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับสำหรับคนโสดนะครับในช่วง9 วันนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับและก็ ทำให้เกิดเจอความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ถ้าความรักเกิดขึ้นนะครับในช่วง9วันนี้ก็จะเป็นรักที่ไปสู่ของการเป็น คอมมิตเมนต์กันต่อไปในทิศทางที่จะเป็นคู่รักที่ถูกต้องตามประเพณีวัฒนธรรมผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การดูแลให้การส่งเสริมในทิศทางที่ดีอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก้าวทางศอกออกทางประตูก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีถ้าใครที่ความรักเกิดขึ้นนะครับหรือใครที่บางทีที่ผ่านมานั้นอาจจะอยู่ในช่วงของการพึ่งผิดหวังมานะครับในความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเข้ามาพบเจอรักที่เข้ามาสร้างความเยียวยา ในความรู้สึกที่เจ็บปวดนั้นนะครับที่จะส่งเสริมให้ความรู้สึกดีๆเข้ามาแล้วก็ มีรักที่เข้ามาเยียวยานะครับให้เกิดความรู้สึกที่ดีๆขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคู่รักบางคนนะครับในช่วง9วันนี้บางทีอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับที่อาจจะทำให้มีการเดินทางกันด้วยภาระหน้าที่นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะว่า ไพ่เดทนะครับในเรื่องของการเดินทางรับผิดชอบที่บางทีก็เข้ามาโดยที่ไม่ตั้งใจอยากจะเดินทางห่างออกไปนะครับแต่ด้วยความจำเป็นในหน้าที่นะครับก็จำเป็นต้องเดินทางนะครับบางคนไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่ทำให้ช่วงนี้มีการห่างเหินกันก็อาจจะทำให้รู้สึกมีการห่างกันบ้างนะครับรู้สึกนะหนาวในความรักความสัมพันธ์ที่ต้องกายห่างกันนะครับแต่ว่าก็จะส่งพลังดีๆนะครับที่เข้าหากันในความรู้สึกที่ ดีนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์แม้จะกายห่างแต่ใจก็ดูแลซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎนะครับวันที่ 29 มีนาคมนี้ถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักก็โดยประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ